การมีแฟนเป็นสิ่งที่ดีมากครับ เพราะว่ายามที่เราไม่มีใครเนี่ยก็จะมีแฟนคอยยื่นมือช่วยเหลือให้ลุกขึ้นยืนและก็หนีห่างจากความเหงาที่ไม่ต่างจากมือซอมบี้แห่งความมืดที่กระชากหัวใจให้ตกลงสู่บ่อแห่งความมืดครับ แล้วก็การที่มีแฟนเนี่ยทำให้เราดูมีค่าในสายตาของสังคม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนบัญญัติว่า คนที่มีแฟนคือคนที่ถือว่ามีหน้ามีตาในสังคม และก็ดูเหนือกว่าคนโสดทั่วไปครับ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้ครับคนที่ดังๆใน social เน็ตเวิร์กเนี่ยบางคนเลือกที่จะสร้าง Content ไม่ว่าจะสร้างเพจหรือว่าสร้างช่อง YouTube กับแฟนครับ เพราะดูแล้วดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินครับ มีบทรักมุ้งมิ้งอุ้งอิงอะไรด้วย แต่ว่าการเอาแฟนไปเป็นตัวหลักของช่อง YouTube เหมือนกับเราก็คือมีพระเอกกับนางเอกนะครับ หรือพวกเพจ Facebook เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาตามมาโดยที่เราไม่ได้คาดคิดในภายหลังครับ คือถ้าจะเอามาเป็นแขกรับเชิญได้ แต่ว่าอย่าเอามาเป็นตัวหลักตัวตั้งตัวตีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาดูกันครับว่าทำไมเป็นอย่างนี้ครับ อย่าลืมว่าครับแฟนคลับเนี่ยในใจส่วนใหญ่มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ คือทุกวันนี้ครับแฟนคลับก็จะเรียกศิลปินนักร้องคนที่มีชื่อเสียงว่าผัวหรือเมียตัวเองอยู่แล้วครับ เกิดจากความมโนที่อยากจะให้เขามาเป็นของเราอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เวลาเราเจอพวกไอ้ Content อะไรต่างๆครับ เราเห็นแบบหุ้ยหนุ่มหล่ออะไรขนาดนี้โอ้โหอยากเป็นผัวอยากเป็นผัว หรือว่าแบบเฮ้ยโอ้โหสาวสวยหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มหุ่นสะบึ้มอึ้มโอ้เย่อยากจะมาเป็นแฟนเหลือเกิน อยากจะแบบอยากกอดเนี่ยคือความคิดของพวกแฟนคลับบางคน สายหื่น <laughs> แต่ว่าจริงๆไม่มีคือมันจะมีสายใสบ้างก็คือแบบใสๆดูดีคือแบบเป็นแฟนคลับจริงๆคอยแบบว่าช่วยเปย์ช่วยส่งเสริมช่วยอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็แบบขอให้เรียกชื่อเราอะไรประมาณนี้แต่ว่าจะบอกว่าครับเวลาเราชอบใครเราปลื้มใครนะครับพวกนักร้องพวกอะไรพวกเนี้ยครับ เราชอบเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับเราไม่ได้ชอบหลายคนเราไม่ได้แบบว่าโอ้โหเราชอบแก๊งนี้อุ้ยกิ๊กกิ๊กกิ๊กคือส่วนใหญ่เขาจะชอบแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วการที่เอา ตัวเรากับแฟนมาทำช่อง YouTube ด้วยกันหรือว่าเอามาทำเป็นเพจ Facebook หรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ มันไม่ได้ เห็นว่าแบบสองคนนี้เป็นไอดอลสองคนนี้เป็นแฟนกันแล้วก็อุ้ยคนนี้เป็นแฟนคลับนะอะไรอย่างนี้คือมันหายากมากครับ จริงๆนะ แล้วก็ต่อไปครับเรื่องนี้สำคัญครับคือเมื่อเลิกกันครับแฟนคลับที่ติดตามเนี่ยก็จะหายไปเกือบครึ่ง มัน มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับ คืออยู่ๆแบบแฟนคลับก็หายไปเป็นครึ่งได้ไง เพราะว่าโอ้โหติดตามเป็นนานอย่างเช่นเพจน้องแบบน้องอวบๆกับน้องหมวยๆโอ้ยไม่ใช่ละน้องคริสกับน้องแอนดีกว่า ก็เป็นชื่อเพื่อนนะฮะ คือสมมุติว่าน้องคริสกับน้องแอนเนี่ยเขาทำ channel แบบว่าเป็นแฟนกันแบบพาไปเที่ยวไปกินไปนู่นนี่นั่น แล้วก็แอบเซอร์ไพรส์แฟนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคริสกับแอนครับเขาเลิกกันครับ เนี่ยคือพอเลิกกันเนี่ยก็ต้องมีคนสืบละมันเพราะอะไรแต่ว่าเราจะมองในมุมมองของ พวกแฟนคลับก่อนครับ คือมันจะมีคนที่ติดตามคนที่ชื่อคริสแล้วก็ติดตามคนที่ชื่อแอนครับคริสเนี่ยก็เป็นหนุ่มหล่อแบบหุ่นอวบๆหมีๆหน่อย แล้วก็โอ้อยากจะโอบกอดอะไรแบบนั้นนี้ แต่ถึงแม้ว่าหุ่นเนี่ยจะอวบจะแบบว่าโอ้โห น่ากอดอะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังมีคนชอบก็ยังมีแฟนคลับอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันแอนก็มีแฟนคลับเหมือนกัน ก็แบบ แอนแบบน่ารักใสๆมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแบบคิราคิราสตาไนครับ แล้วก็มาแบบ คือส่วนใหญ่สาวๆจะชอบพวกเด็กๆเนี้ย เด็กๆก็จะชอบแอนกัน ส่วนคริสก็พวกหนุ่มๆก็จะชอบแบบหุ้ยโคตรเท่เลยแบบหุ่นหมีแต่ว่ามีแฟนน่ารักเนี่ยคือความคิดของแต่ละคนคือมันเป็นไอดอลไง ในขณะเดียวกันคนที่ แบบว่าเป็นแฟนคลับคริสเขาจะไม่ชอบแอนอะไรประมาณนี้ หรือคนที่แบบเป็นแฟนคลับแอนอาจจะไม่ได้ชอบคริสอะไรมาก หรือบางทีแบบว่าคือคนเนี้ยเป็นฝ่ายเป็นเพศตรงข้ามนะ อย่างแบบเป็นผู้หญิงนะชอบคริสเหลือเกินชอบคริสแต่ว่าแบบโอ้โห เจอแอนโอ้อะไรวะ <laughs> คืออารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วถ้าคริสคืออันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องแบบเวลาคริสกับแอนแบบ เลิกกันนะ อันนี้คือเป็นเหตุการณ์สมมุตินะ คือตอนที่คริสกับแอนเขาคบกันเป็นแฟนกันอยู่เนี่ย ก็คนที่แฟนคลับก็จะเข้ามาทั้งสองฝั่งเลยนะคือแฟนคลับคริสกับแฟนคลับแอนนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือคริสกับแอนเนี่ยเขาแบบ collaborate อยู่แล้วไงเขาเรียก collab นะ คือทำไปเรื่อยๆ แล้วก็คนที่เข้ามาก็มันจะเข้ามารวมๆระหว่างคริสกับแอนนะ แต่ว่าพอถ้าสมมติว่าคริสกับแอนเลิกครับ ก็มันจะเกิด แบ่งกันละ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือ 90% 99% เลยนะ ที่คนทำ YouTube เนี่ย คนที่แบบมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์แบบว่า เพื่อนทิ้งหรือว่าแฟนเลิกอะไรอย่างเงี้ย แฟนก็จะคิดว่าตัวเองดัง คือมีหน้ามีตาอยู่แล้วไง ก็เลยจัดการเปิด channel ใหม่ครับ เมื่อแฟนเก่าแบบว่าเปิด channel ใหม่อะไรประมาณนี้ทำให้พวกแฟนคลับที่ติดตามเฉพาะคนนั้นอะอย่างเช่น แอนแบบว่าบอกเลิกกับคริสแล้วแอนไปเปิด channel ใหม่ แล้วคือปล่อยให้คริสแบบ หงอยเหงาไป คือคนที่เป็นแฟนคลับคริสก็จะอยู่ และแต่ว่าคนที่เป็นแฟนคลับแอนที่เคยติดตามในช่องที่คริสกับแอนยังอยู่เนี่ยเขาหนีครับหนีไปหา ช่องของแอนอะไรประมาณนี้ มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับคือมันหนีกันแล้วก็เหตุ ตัวอย่างที่แบบเห็นจ๋าๆเนี่ยก็จะมีให้เห็นเรื่อยๆครับสำหรับช่องบางช่องที่มีแฟนกันแล้วแล้วแฟนก็เลิกกันนะฮะเราไม่ขอบอกว่าเป็นช่องอะไรนะก็เราพูดกับคริสกับแอนเนี่ยก็เป็นเรื่องสมมุติครับนะต่อไปครับเรื่องนี้มันจะยิ่งมากกว่าเดิมคือเมื่อเลิกกันครับจะเกิดแอนตี้ตามมาคือจริงๆนะครับแอนตี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่เริ่มดังแล้วครับก็จะขุดคุยพวกประวัติแย่ๆของเราแล้วก็เอามาแฉครับแต่ช่วงที่ยังไม่ล้มครับพวกนี้ก็จะหลบๆซ่อนๆเหมือนกับพวกปลวกนะแล้วก็ <laughs> จริงๆแต่ถ้าเมื่อเรากับแฟนเกิดเลิกกันครับพวกแอนตี้ก็จะโผล่มาทันทีแล้วก็แฉเรื่องราวต่างๆนานาทั้งเรื่องจริงก็เรื่องไม่จริงครับเพื่อให้เราเสียชื่อเสียงมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าครับแหมคนล้มนี่ซ้ำเติมอีกนะมันสนุกเหลือเกินก็ ขอพูดกรณีกับคริสกับแอนอันนี้คือคริสกับแอนไม่มีตัวตนจริงๆนะมันเป็นแค่ชื่อเพื่อนของเราเองแต่ว่าเราตั้งขึ้นมาครับคืออย่างเช่นแบบคริสเนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะมี เรื่องแบบไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะฮะที่ผ่านมาจะมีแบบเรื่องไม่ดีบ้างเรื่องดีบ้างไม่มีใครแบบว่า perfect แบบทำอะไรทุกที่ทุกเวลาอ่ะอย่างเช่นคริสเขาเป็นคนแบบชอบมูผู้หญิง ส่วนแอนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบตอแหล <laughs> คือคริสกับแอนแบบว่าแบบ เลวกับเลวเจอกันเนี่ยคือสมัยก่อนเลวไงแล้วพอเลวกับเลวเจอกัน เขาปรับปรุงตัวแต่สุดท้ายก็เลิกแล้วคือประวัติที่มันไม่ดีของเขาเนี่ยแล้วพวกแอนตี้เนี่ยมันก็ขุดคุยจนเจอแล้วก็จัดการแฉไปเรื่อยๆว่าอุ้ยคริสเมื่อก่อนคริสเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยนี่ใช่คริสเหรอวะหรือบางทีอุ้ยเฮ้ย ทำไมแอนมันสกอยจังเนี่ยคือมันจะเริ่มต่อต้านแล้วเริ่มแบบแฉแบบว่าทำไมเลิกกันทำไมอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้ คือพวกแอนตี้นะมันมีแต่เสียกับเสียนะอย่างแรกเลยเสียอะไรรู้ไหมเสียพวกแบบ คือเสีย Credit นะแบบเสียชื่อเสียงเพราะว่าแอนตี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำลายแค่คนเดียวอาจจะทำลายทั้งคู่เลยอะ คือทำลายทั้งคริสกับแอนนะ แล้วพอแบบ เจอแอนตี้ไปมันก็ด่าไปด่ามาด่าไปด่ามาโอ้โห แล้วแบบคือเหน็บแนมครับซึ่งวิธีแก้ไขปัญหาเรื่องแอนตี้เนี่ยมันไม่รู้จะแก้ยังไงครับเพราะว่า มันชอบแบบแอบมันเป็นพวกกองโจรนะมันจะโผล่มาหรือไม่โผล่มาอะไรก็ได้นะครับตรงนี้คือ ถ้าถามว่าเราต้องถึงขนาดระวังไหม ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่ดีมาในอดีตแล้วเราปรับปรุงตัวเราแบบว่า จะไม่ทำอีกแล้วนี่คือปัจจุบันคือเราทำงานสุจริตอะไรประมาณนี้ เราก็จะ สามารถพูดแล้วก็ขอโทษกับเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วก็บอกว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะฮะอันนี้คือ พูดนะครับคือพยายามโฟกัสแบบเรื่องอดีตนี่คือวิธีบอกถ้าสมมติว่ามันเกิดเรื่องที่มันแย่ๆของเราจริงๆแล้วโผล่ขึ้นมานะฮะอ่ะต่อไปครับเรื่องนี้อีกเรื่องนึงครับ เมื่อตอนที่มีแฟนกันครับจะไม่มีชีวิตส่วนตัวเลยครับคือก็งงเหมือนกันว่าทำไมเราต้องอยากรู้แฟนของคนนู้นคนนี้ด้วยครับจะจีบเหรอหรือยิ่งแปลกครับเมื่อขนาดมีแฟนแล้วก็ต้องยังมีคนคอยดูสอดส่องไปเรื่อยอย่างกอสซิปครับความจริงคือความสัมพันธ์เป็นแฟนกันเนี่ยมันมีเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับต่อให้เป็นบุคคลสาธารณะก็มีเขตส่วนตัวบ้างอะไรบ้างครับแล้วก็จะมีโมเมนต์ที่เป็นเขตสาธารณะอันนั้นน่าแชร์คือจะบอกว่า ความสัมพันธ์เป็นแฟนกันเนี่ย มันก็เป็นแฟนกันเราก็เห็นแบบเฮ้ยแบบคู่มุ้งมิ้งมันก็ตามกระแสใช่ไหมแต่ว่าบางทีเขาแบบอยากจะขุดคุยเรื่องส่วนตัวแบบว่าอุ้ยคนนี้ไปไหนอะไรยังไง เนี่ยแบบว่า คือ ไม่เคยเจอนะแต่ว่าเพื่อนเราซึ่งเขาเป็นเน็ตไอดอลเขาเจอครับแล้วก็คือเขามีแฟนแล้วแล้วเขาไม่ยอมเปิดเผยตัวแฟนว่าแบบเอ้ยเรามีแฟนแล้วนะเพราะว่ามันจะมีผลเสียกับการงานที่ ก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเน็ตไอดอลเนี่ยถ้าแบบว่ามีแฟนเนี่ยมันจะ ลดลงฮะ <laughs> ต่อให้บอกว่าไม่มีแฟนคือต่อให้มีแฟนแล้วแต่ว่า มันต้องอย่าเปิดเผยตัวแบบแฟนอะไรมากคือเปิดเผยเฉพาะแบบช่วงเวลาสำคัญ ก็พอเนี่ยคือแฟนที่แบบว่าสำหรับคนที่เป็นเน็ตไอดอลหรือว่าคนดังๆนะฮะ แต่ว่ามันจะมีบางคนที่ชอบแบบ คือปาปารัสซี่ชอบดูพวกชีวิตส่วนตัวเขาแล้วก็คือบางทีก็ส่วนตัวไปอยากรู้ว่าแบบแฟนหน้าตาเป็นยังไงแฟนซื้ออะไรไหม คือมันจะไม่ส่วนตัวเราต้องแบบ แชร์เท่าที่แชร์ได้นะตรงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเราดังขึ้นมา เราอาจจะแบบว่า มันจะไม่ส่วนตัวแล้วเราจะทำอะไรเราทำอะไรไม่ดีก็จะมีคนแอบถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ลงในเพจ Facebook ชื่อดังนะฮะ นะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงครับอยากจะฝากครับสำหรับคนที่แบบแฟนเลิกแล้วก็คือแฟนเลิก ในขณะที่กำลังทำ YouTube อ่ะ คือการกลับมา comeback ทำได้ยากมากอันนี้ก็เป็น ผลพลอยได้เกิดจากเรื่องนี้นะฮะเมื่อเลิกกันแฟนคลับที่ติดตามมันก็จะหายเกือบครึ่งนะครับคือมันจะ comeback ได้ยากเพราะว่าถ้าเราแบบอุ้ยทำให้มันดังมันก็ไม่ดังเหมือนเมื่อสมัยก่อนแล้วครับคือมัน ต่อให้มันแบบพุ่งขึ้นมันก็ยังตกลงมันก็เป็นเส้นกราฟคงเดิมตรงนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเป็นสิ่งที่เราต้องเจอครับถ้าสมมุติว่าเจอปัญหาแบบเราเอาแฟนมาเป็นตัวหลักในการทำ channel เราแบบว่าโพสต์โผล่มาเต็มที่แล้วก็พอเลิกกันแล้วแบบคนไปติดตามนางไงเพราะว่าแฟนคลับมันหนีกันแล้วไงแล้วถ้าสมมุติว่า เราไม่มีผลงานอะไรดีๆนะเขาก็ หายอะจบเลยนะครับอย่าลืมครับว่าคนที่ทำช่อง YouTube หรือว่าคนที่ทำ Facebook ครับมีแฟนคลับอยู่แล้วนะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าแฟนคลับนะครับทำให้เราแบบว่าได้ Subscribe เยอะแล้วก็ได้อะไรโน่นนี่นั่นดังนั้น เราต้องมีคือเรื่องแฟนคลับมันจะสำคัญนะครับ แล้วก็เราต้อง ไม่ควรเอาแฟนมาทำช่อง YouTube หรือว่า Facebook แบบว่าโผล่มาเป็นตัวหลักตัวตีนะฮะ มันจะเกิด เหตุผลต่างๆนานาที่เราพูดก่อนหน้านั้นนะครับจบลงนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ อยากให้ฝากเพจ Facebook นิดนึงนะฮะ facebook.com/campzzth นะครับแล้วก็ติดตามที่เว็บไซต์ campzz.com นะครับเว็บไซต์อาจจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าอันนี้ก็เป็นมิติใหม่ในการทำแบบพวกคอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปคอนเทนต์เด็ดๆอะไรครับอาจจะไม่ได้อยู่ในแค่วงการเกมเพียงเดียวครับอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นตีแผ่ประเด็นอะไรประเด็นร้อนๆนะนี่นะครับโอเคครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ